ตาคุณแบลแล้ว คุณเป็นฝ่ายเลือก By look. ซึ่งก็จะรูไปด้วยกันชีวิตเป็นสิ่งพิเศษแต่การได้รักษาชีวิตนั้นพิเศษยิ่งกว่า an enemy has been defeated dragon and slayer have appeared an ally has been defeated <laughs>

Has Ever. been defeated. I'll protect you. No noise! Make one deal, go to Baton. Oh, no. Hey, must Fun. Well, uh, Beating it's. team has destroyed a tank! <laughs> An enemy has been defeated! An ally has been defeated! You hate that, Cicely? Warn it up! Hãy subscribe cho kênh Ghiền trong trong

Don't let <laughs> Your team has destroyed- แทนเพล่ความรักจะเยียวยาทุกสิ่งเธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ ช ah ีวิตเป็นสิ่งพิเศษแต่การได้รักษาชีวิตนั้นพิเศษยิ่งกว่าเฮ้ระวังพุ่มไม้ด้วยไปเลยช่วยดูอาโออิอันตรายที่ถูกทำลายดาร์คสเลเยอร์ถูกทำลาย อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีววช่วยดูาาวาเอมันสวดว่ายังไงนะทีใหแ้แบบสิสยสุยศตรูเรียกดาวเสเลเยอร์ออกมาแล้วชีวิตเป็นสิ่งพิเศษแต่การได้รักษาชีวิตนั้นพิเศษยิ่งกว่า Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ thuộc những video hấp dẫn หองเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed tower been has ไม่ต้องกลัวท่ามาแล้วรวมกันเราอยู่ชีวิตเป็นสิ่งวิเศษ <What? S 1> แต่การได้รักษาชีวิตนั้นวิเศษยิย่งกว่าไม่ต้องกลัวท่า Uh, yes. huh? He paid that, see, <laughs> oh. Enemy oh. onslaught. Oh. Oh. <laughs> <laughs> My the infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle. <laughs> My

ซุปเปอร์ครีกถูกส่งออกไปแล้ว ดอกไม้ต่างยินดีเมื่อข้ามาถึงเป็นสัญญาณที่ดีนะว่าไหม